สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของประเด็นนะคะ เกี่ยวกับดราม่าของรายการ BBC นะคะ รายการหนึ่งที่ชื่อว่า Dark Side of Thailand ดำเนินรายการโดยพิธีกรหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีเองจากเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าหก เธอ Zara McDermott นะคะ เธอโด่งดังมาจากรายการ Love Island ซึ่งเป็นรายการที่ดิฉันไม่ดูค่ะ ใครดูก็ดูไปนะคะ เป็นรายการที่ไม่ได้มีสาระใดๆเลย แต่ว่าเธอก็ สามารถนะคะที่จะมาดำเนินรายการสารคดีของเธอเองได้ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะจ๊ะ แต่รู้ว่าที่แน่ๆเนี่ยหลังจากที่รายการ Dark Side of Thailand เผยแพร่ออกไปทาง BBC เธอโดนสาปกันเละเลยค่ะ โดยเฉพาะชาวเน็ตนะคะ ไม่ใช่คนไทยที่สาปนะจ๊ะ ฝรั่งก็สาปจ้ะเธอ เพราะว่าพิธีกรหญิงคนนี้เนี่ยเธอได้ไป นะคะถ่ายในมุมที่มันมืดของเมืองไทยนะคะ เพราะว่าชื่อรายการเขาบอกแล้ว Dark Side of Thailand นะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการค้าประเวณีนะคะ ที่บอกว่าผิดกฎหมาย แต่ว่าก็ยังเห็นมีค้าอยู่ แล้วก็ยังเห็นมีตำรวจอยู่ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเอ่อการเข้าไปร้านนวด มีการชักกระปูนู่นนี่นั่นอะไรยังไง เธอ แล้วชาวเน็ตสาปกันเต็มเลยค่ะนะ ขอบอกก่อนว่าน้องคนนี้เนี่ยพิธีกรหญิงคนนี้เนี่ยเธอก็เป็นคนลอนดอนนะคะ แต่มาจากอีสต์ลอนดอนแต่แชมเนี่ยอยู่เซาท์ลอนดอนนะแชมอยู่คิงสตันค่ะคิงสตันอพอนเทมนะคะ เพื่อนๆขา แล้ว อย่างที่บอกรายการโดนสาปเราในฐานะอินฟลูเอนเซอร์คนไทยคนหนึ่งที่ทำช่อง YouTube ในอังกฤษมานาน เธออย่าให้ฉันพูดถึง Dark Side ของ ยู เค บ้าง อย่าให้ฉันพูดถึง Dark Side of United Kingdom มาก กูจะมาทำออกมาให้มันยาวมากกว่านี้อีกนะจ๊ะ ขอบอกก่อนเลยว่างงมากนะว่า BBC ปล่อยให้สารคดีนี้ผ่านได้ยังไงนะคะ แล้วเธอรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยคนอังกฤษเนี่ยมีความสุขไหม ถามสิ เห็นไหมล่าสุดข่าวออกมาประท้วงคนออกกันไปเป็นแสนในลอนดอนเธอวันนั้นเนี่ย ฉันออกไปข้างนอกลอนดอนกับสามี เพราะว่าฉันไม่อยากเข้าไปในใจกลางลอนดอนคนเข้าไปเยอะ แสดงว่าคนไม่ได้ happy กับประเทศนี้ แล้วเธอเห็นไหมพวกเออ digital nomad ที่ที่เขาเดินทางไปไทยกันอะที่นางก็ไปถ่ายเห็นปะเพราะอยู่ ยู เค มันไม่ได้สามารถหาเงินได้เท่าเมืองไทย บางคนเขาก็ต้องไปหา opportunity ที่มันดีกว่าไปอยู่เมืองไทย ถ้าเขาหาเงินออนไลน์ ถ้าเขาได้รายได้ที่มันดีกว่าค่าครองชีพมันถูกกว่าอังกฤษก็จริง คุณภาพชีวิตมันดีกว่า ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณมีเงินนะคะ ดังนั้นเนี่ยรายการนี้เนี่ยก็สมควรโดนสาปเพราะว่า คุณซาร่าน้องซาร่าเนี่ยเขาไปถ่ายในที่ที่ ที่ไม่ใช่ทุกอย่างของเมืองไทยเสมอไปเข้าใจปะนะคะ แล้วคำว่า the dark side of Thailand เนี่ยเธอ มันก็ต้องดูด้วย มันก็ต้องหลายบริบทอีก เธอไปถ่ายกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เธอไปเมืองไทยเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ เธออยู่เท่าไหร่ เธอไปถ่ายแค่แป๊บเดียว เธอรู้จักเมืองไทยดีเหรอ เธอต้องถามคนที่เขาอยู่เมืองไทยมานาน เธอไม่ใช่ไปถ่าย backpacker ที่ข้าวสารรถแชมก็คนหนึ่งที่เวลาพาสามีไป เวลาพาพ่อสามีไปพาครอบครัวไปเนี่ย แชมก็ชอบไปพักแถวนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เข้าไม่ใช่พักตรงข้าวสารรถแต่แชมชอบพักแถวบางลำพูโรงแรมแถวนั้น เพราะว่าแชมชอบในในย่านเมืองเก่า แล้วแชมเกิดบ้านดิฉันเนี่ยโตมาตรงบ้านดิฉันคือตอม่อสะพานพระรามแปดนะคะ ก็เกิดที่นั่นโตที่นั่นแล้วการที่ไปพักแถวนั้นเธอเด็กๆฉันเดินมาเขาส่งข้าวสารพ่อฉันพามาซื้อหนังสือสมัยก่อนบางลำพงบางลำพูด้วยความที่มันคุ้นเคยเธอคำว่าข้าวสารเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่ามันจะเป็นฝรั่งโลบังโลบ้งไปอย่างเดียวมันมีวัฒนธรรมมันมีอะไรหลายอย่างถ้าเรามองในแง่ดีมันก็ดีแต่ถ้าเรามองในแง่บ้งมันก็บ้งถูกปะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าว่าในบางมุมที่เขาพูดถึงอะนะอย่างในกรณีที่บอกว่าเออ โสเภณีผิดกฎหมายที่เมืองไทยแต่ว่าแล้วทำไมตำรวจเห็นแล้วเราเป็นเรื่องปกติ แต่เธอ กฎหมายเรื่องอะไรพวกนี้มันมันยังก็เราก็รู้กันนะคะปากท้องอะไรหลายอย่างอีกในประเทศไทยแต่ถ้าเธอไปประเทศไทยอยากให้เธออยู่กว่านี้นานหน่อยอยากให้เธอมองหลายๆมุมอยากให้เธอไปเที่ยวที่ ที่มันไม่ใช่แค่ dark side อยากให้เธอเข้าใจชีวิตของคนไทยที่ คนที่เขามาทำงานกลางคืนคนที่เขาต้องดิ้นรนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องโอเคคอร์รัปชันมันก็มีทั่วไปอังกฤษมันก็มีจ้ะเธอยาเยอะอังกฤษเนี้ยอย่างที่ฉันได้บอกเนี่ยถ้าจะให้ฉันทำ Dark Side of ยู เค เนี่ยฉันสามารถทำออกมาได้เป็นหลาย episode แล้วคนใน โซเชียลเนี่ยจะต้อง ชอบแน่นะคะเพราะว่าฉันอยู่นี่มานานยี่สิบปีเธอฉันเห็นตั้งแต่ อังกฤษเปลี่ยนแปลง นะคะตั้งแต่ตอนมายี่สิบปีก่อนกับปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้เลิศหรูเลยนะคะทั้งๆที่ฉันทำช่องแล้วเราเราเราพยายามจะถ่ายมุมมองว่าเฮ้ยมองทุกอย่างให้เป็นกลางแต่พอเราดูสารคดีนี้เนี่ยคือมันมันไม่ได้จ้ะเธอน้องคนนี้ต้องไปทำการบ้านมาใหม่ไปเปลี่ยนสารคดีใหม่เธอแล้วโด่งดังมาจาก Love Island เป็นรายการที่ประสาทแดกฉันไม่ดูค่ะใครดูก็ดูไปแล้วก็สมควรแล้วกับการที่โดนคนสาปนะคะว่า มาถ่ายได้ยังไงเกี่ยวกับประเทศไทยเป็นรายการที่ไร้สาระมากมันมีหลายมุมเพื่อนๆในประเทศไทยที่ที่มันน่าไปน่าเที่ยววัฒนธรรมไปเที่ยววัดเที่ยวว่าเที่ยวสถานที่ธรรมชาติเที่ยวอะไร มันมีให้น่าไปเยอะแยะแล้วทำไมไปอะไรอย่างอย่างนั้นแล้วแล้วไปสัมภาษณ์แค่นั้นเธอ สัมภาษณ์แค่นั้นแล้วมาถ่ายออกมาเป็นรายการกูงงว่ะแล้วได้ เงินสปอนเซอร์ได้ยังไงวะ BBC ให้ผ่านได้ยังไงหรือว่า BBC อาจจะกลัวว่าคนอังกฤษที่เป็นวัยแรงงานย้ายออกกันหมดไปอยู่เมืองไทยไปอยู่เอเชียไปอยู่ประเทศที่ ที่เขาสามารถ enjoy ชีวิตไม่ใช่อยู่ในอังกฤษแล้วแบบว่าถ้าพ่อแม่ไม่ได้มีตังไว้ให้คือมึง ถ้าไม่ได้ทำงานแบบว่าเก่งหรูเลิศเลอ ซื้อบ้านยากมากจ้ะก็อยู่กันไปอย่างนั้นสิจ้ะอยู่กันเช่าไปทำงานจ่ายภาษีไปตายไปแก่ไป ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆแล้วอังกฤษนะฉันไม่ได้พูดเลยว่าบอกว่าเมืองไทยมียาเสพติดนั่นนี่นู่นแค่ เธอปุนปุนแค่นั้นอังกฤษนะจ๊ะเธอคนอังกฤษนะถามซาร่าสิซาร่าไม่จะไม่รู้เลยเหรออังกฤษเหรอดม โคคาโคล่ากันเป็นแถวเธอ นะขายกันยิ่งกว่าขายซื้อ ร้านโชห่วยกันอีกนะจ๊ะมี delivery delivery ถึงบ้านเลยจะบอกให้ นี่มาถามนี่กำเท่าไหร่นี่ กำละห้าสิบปอนด์นี่แล้วคนที่นี่พวกวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยเธอใช้กันเยอะแยะแล้วโดยเฉพาะถ้ายิ่งมีตังเธอใช้กันกระหน่ำเพราะอะไรคนมันเครียดคนมันไม่ได้มีความสุขมันเอาไปลงอะไรประเทศนี้มันไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะแยะเธอ บางคนเนี่ยเขาเอาความสุขไปลงกับยาถ้าเขาหาทางอะไรไม่ออกเนี่ย ฉ่ำจ้ะอังกฤษฉ่ำโสเภณีอังกฤษก็มีกะหรี่อังกฤษก็มีชนี gold digger อังกฤษก็มีเธอพวกจับฝรั่ง นักฟุตบอลเนี่ย นะ ฉันขายหอยขายปูขายปลามันก็มีไม่ใช่ว่าแต่เสนอในเมืองไทยเถอะอังกฤษ dark side ก็เยอะแยะทุกวันนี้ถามว่าอังกฤษปลอดภัยไหม ฉันที่ฉันบอกอะว่าถ้าให้ฉันไปเลยใจกลางเซ็นทรัลลอนดอนให้ฉันถือโทรศัพท์อย่างเนี้ยแล้วถ่ายเหมือนเดิมที่ฉันเคยถ่ายเนี่ยฉันก็ไม่ไปเธอเพราะว่าเพื่อนฉันเนี่ย โดนฉกโทรศัพท์ไม่รู้กี่คนในใจกลางลอนดอนเนี่ยนะคะแล้วล่าสุดนะฟัง เอฟ ซี รถสามีดิฉันจอดไว้นอกบ้าน เธอ ฉันกับผัวฉันแล้วก็ผัวเก่าฉันเขามาเที่ยวบ้านนั่งกินข้าวกันข้างล่างหมามันเห่าแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเธอ ยางล้ออะไหล่รถแวนของผัวฉันเนี่ยยังโดนตัด มันเอารถเก๋งอ่ะมันตะเวนนะอีพวกเหี้ยพวกเนี้ย ไม่ใช่คนอังกฤษนะคะดูดูหน้าดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวกโรมาเนียนพวกอพยพเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออโรมาเนียนหน้าคือหน้าโรมาเนียนเลยเดี๋ยวจะให้ดูนี่ มันอพยเออมันมันขับรถมาปุ๊บแล้วมันก็ เราดูกล้องจากกล้องวงจรปิดอ่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เห็นว่าเออมันเข้าไปดูมันเข้าไปดูว่าเฮ้ยรถ มีคนในนี่หรือเปล่ามีคนนึงขับอยู่หรือเปล่าแล้วมันทำเร็วมากรถเก๋งอะมันเอาประกบเลยนะมันเอาประกบข้างหลังรถแวนของผัวฉันอะแล้วมันก็ตัดเลยมันลงไปตัดแล้วมันก็เอายางอะไหล่ขึ้นรถแล้วมันก็ขับไปเลยเธอ แล้วเป็นการทำงานที่เร็วมากแล้วเธอคิดดูมันเอายางอะไหล่ของเราเนี่ยไปขายไปขายพวกอู่ต่างๆแล้วดูชุดที่มันใส่อ่ะเหมือนพวกทำงานล้างเต็นท์รถอ่ะเพื่อนๆพวกอพยพที่นี่มันจะทำงานล้างเต็นท์รถเข้ามาพวกพวกที่มันไม่ไม่ได้มาแบบว่า นะไม่ได้มาแบบมาดีอ่ะเธอนะ นี่เหรอจะบอกว่า Thailand Dark Side มึงอังกฤษ Dark Side เยอะแยะที่ไม่ได้เห็น ที่ไม่ได้ทำออกมาพูดเดี๋ยววันหลังเนี่ยฉันจะทำออกมาพูดให้เป็น episode episode บ้างนะคะว่าอังกฤษ dark side อะไรยังไงปัจจุบันมันไม่ได้ปลอดภัยแล้วเธอพอสามีดิฉันโดนขโมยยางล้อรถเนี่ย เฮ้ยกู นี่คือแบบว่าบ้านกูที่กูบอกว่าจากแต่เดิมที่บอกว่ามันปลอดภัยมากเธอพอบ้านฉันมันเป็น residential area มันไม่ใช่เป็น area ที่ที่ โจรมันจะมาพุกพุ่มพุกพล่ำอะไรแล้วบ้านเราอยู่ตรงหัวมุมพอดีเธอใครมาใครเห็นใครไปแล้วกล้องวงจรปิดฉันก็มีขนาดกล้องวงจรปิดมีโจรมันยังไม่กลัวเลยจ้ะนะคะ หมาฉันก็มีเธอถ้าวันนั้นนะฉันรู้ว่าฉันเห็นโจรนะฉันปล่อยหมาไปกัดแม่งเลยนะ แล้วก็ออกไปกระทืบเลยเธอมึงแต่ว่า นั่นแหละพอพูดแล้วก็โมโหเธอ พูดเราก็แบบว่าเนาะด้วยความที่อารมณ์นะคะพอพอพอเราเห็นรายการนี้ออกมาแล้ว Dark Side of Thailand เนี่ยปัดตกค่ะจริงๆแล้วคนไทยไม่ต้องคิดอะไรมากเธอเมืองไทยเนี่ยยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยังเป็นเมืองในฝันที่น่าอยู่ของฝรั่งหลายๆคนที่เขาอยากจะไปแต่บางคนเขาไม่ได้มีโอกาสไปเธอ บางคนเขาเขาเขา strict กับกับบริบทของการเงินแล้วก็อะไรหลายอย่างเพราะบางคนเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีความสามารถที่จะทำงานเป็น digital nomad ไม่ได้มีความเก่งในเรื่องของการหาเงินในทางออนไลน์แล้วจะย้ายไปอยู่เมืองไทยหรือว่าประเทศอื่นที่มัน offer คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าได้เขาก็ต้องทนอยู่ไปแล้วเพื่อนๆอยากขอความกรุณาว่าไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะสาปคนอังกฤษคนอังกฤษดีๆก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆนะอย่างที่แชมได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นไปเล่าถึงเรื่องของประสบการณ์จริงที่แชมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีแชมเจอคนอังกฤษมากมายหลายคนที่ดีคนที่เขา support แชมแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกัน อะไรกันดีๆเยอะแยะค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอยังไงเราจะพาตัวเองไปอยู่ในที่แบบไหนแต่ทุกวันนี้เพื่อนๆทุกวันนี้ฉันอยู่บ้านทั้งวันฉันยังต้องระวังจงระวังโจรอะไรเลยนะมันไม่ได้ปลอดภัยเหมือนแต่ก่อนเพื่อนๆ dark side ของอังกฤษมีเยอะคนอังกฤษมัน happy ไหมล่ะกับชีวิตในปัจจุบันนี้เนี่ยฉันบอกไว้เลยนะคะถ้าลูกหลานฉันเนี่ยอะไม่ต้องอะไรหลานฉันเนี่ยฉันเลี้ยงมากับมือเนี่ยลูก หลานของสามีเก่าแชมอายุยี่สิบสี่มาแล้วมั้งแชมเลี้ยงกันมาตั้งแต่ พาไปเนอร์เซอรี่อะนะตั้งแต่เล็กๆเลยอาบน้องอาบน้ำเอามานอนกอดไม่สบายเช็ดตัวให้นั่นนี่นู่นเธออายุยี่สิบสี่แล้ว ถ้าหลานฉันมี opportunity ที่ดีกว่าในอังกฤษ ฉันบอกหลานฉันเลยว่า ไปเถอะ <laughs> นะ เพราะว่าหลานฉันเป็นเป็นลูกเสี้ยวไทย น้องน้องก็น่าจะ เดี๋ยวต้องคุยอีกทีหนึ่งว่าไม่รู้ว่าจะได้พาร์ทไทยอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสามีเก่าแชมเนี่ยเขาเคยแต่งงานกับเอ่อภรรยาคนไทยคนแรกของเขา แล้วลูกเขาก็เป็นลูกครึ่งไทย แต่ว่าหลานแชมเนี่ยเป็นลูกเสี้ยวนะคะ ถ้าเขามี opportunity ที่ดีกว่าแชมเคยพูดเลยนะว่า เธอไม่ต้องอยู่ใน ยู เค เลย ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ อืม นะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนอังกฤษเปลี่ยนไปเยอะเพื่อนๆ ค่าครองชีพสูง อะไรสูงเงินหามาได้ ภาษีก็เยอะ หาได้เยอะภาษีก็เยอะ ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ไปวันๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ BBC อยากทำคลิป อยากทำซีรีส์ออกมาเพื่อเสนอในแง่มุมไม่ดีของเมืองไทย เพื่อที่จะต้องการล้างสมองคนอย่าลืมนะว่า BBC เนี่ยเป็นสื่อหลัก ถูกไหมล่ะคะของอังกฤษ ถามหน่อยสิ ปัจจุบันนี้มีใครอยากจะจ่ายทีวี license มั้ยไม่มีกูก็ไม่ดูค่ะ ทีวีปกติกูก็ไม่ดูเลยค่ะ นะ เดี๋ยวนี้คนก็ไปดูรายการ YouTube ดูของที่มัน real ดูของที่มัน pure ไม่ใช่สื่อประสาทแดกนะคะนำเสนอออกมาโอเค งบทุนสร้างก็มากก็จริง แต่ว่าเธอสื่อพวกนี้เนี่ย คือสื่อปั่นปั่นนะคะ ปั่นให้คนมีความคิด negative เมืองไทย ปั่นนั่นนี่นู่นอะไรยังไง อีดอกก็ทำออกมาสิ นะ Dark Side of ยู เค ทำออกมาสิ เก่งจริงอะ BBC ทำออกมาสิ คนได้แห่หนีกันออกไปหมด เหลือแต่คนแก่ๆ นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเธอ เรามันไม่มีลูกอยู่แล้วแต่ว่าเราอะเห็นเด็กที่มันโตขึ้นมาเนี่ย เราบอกเลยถ้ามี opportunity ที่ดีกว่าออกไปใช้ชีวิตออกไปหาประสบการณ์ออกไปเรียนรู้ข้างนอก นะ แล้วถ้ามันสุดๆ มันไม่ได้มีอะไรมาแล้วค่อยกลับมาในประเทศนะคะ เราแนะนำเด็กเด็กลูกเด็กหลานเราเนี่ยนะ อย่างนั้นเลยเพื่อนๆ พูดแล้วเหนื่อยว่ะ แล้วก็ล่าสุดเธอ จะบอกให้ว่า เดี๋ยวฉันก็กลับไทยแล้วนะคะพ่อสามีออกค่าตั๋วให้อีกจะเล่าให้ฟังพูดถึงเรื่อง Dark Side of Thailand เนี่ย แรกๆเนี่ย คือตั้งแต่คบกับเชฟท็อปตอนแรกๆ ตอนที่เพิ่งคบกันเนี่ย เธอรู้ไหมว่า บอกตามตรงเลยว่าทางพ่อผัวเขาก็ไม่ได้เราดูทรงแล้วเราก็รู้นะเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มองว่า positive หรอกก็มีความเป็นระวังในเรื่องของลูกชายเขา เพราะว่า เราก็มาจากเมืองไทยเนาะจากสื่อที่เขาไม่ได้เห็นน่ะ แล้วเธอเชื่อไหมหลังจากนั้นที่ที่เราได้ แสดงให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้มาต้องการเงินหรือว่าต้องการอะไรลูกเขาแล้วมีหนำซ้ำเราอะ support ลูกเขาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างอีกเธอเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นเนี่ยฉันไปเมืองไทยหลังจากที่คบกับเชฟทอมเนี่ยนะหลังจากที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยผ่านมาหลายปีเธอเชื่อไหมเวลาฉันกลับไปไทยเนี่ยพ่อผัวเป็นคนออกเงินค่าตั๋วเครื่องบินให้นะจ๊ะ เออไม่ได้ของไม่ได้อะไรเลยพ่อผัวโอนเข้าบัญชีสามีแล้วบอกว่าให้เอาไปซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยแล้วเดี๋ยวเนี้ยเธอครั้งนี้ครั้งที่สองพ่อผัวจะบินไปไทยด้วยเนี่ยฉันไม่ได้บอกนะว่าฉันจะไปไทยพ่อผัวกลับชอบประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าอะไรเขาอึ้งมากเขาเขาชมฉันนะเขาอึ้งมากว่าเฮ้ยเธอเก่งเนาะเธอเธอรับผิดชอบชีวิตตัวเองไหนเธอจะต้องดูแลพ่อแม่ของเธออีกซึ่งซึ่งเขามองว่า ว่ามันวิเศษอะนะคะเพื่อนๆแล้วแล้วพ่อผัวชอบประเทศไทยนะ เนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไทยกันอีกเพื่อนๆเดือนตุลาคมเนี่ยเห็นไหมล่ะคะว่าถ้า Dark Side of Thailand อีดอกแล้วทำไมพ่อผัวกูอยากจะไปเมืองไทยอีกเขาไม่ใช่เป็นฝรั่งที่จะไปไปหลั่นล้า แบบว่าทางทาง red light เหมือนที่อีน้องซาร่าไปถ่ายนะ พ่อผัวฉันชอบไปเที่ยวแบบว่าที่ที่เราพาเขาไปแบบธรรมชาติพาไปแบบว่าชิลอะไรอย่างเงี้ยเธอแล้วเขาฟินเขาชอบเขาบอกคนไทยน่ารักอาหารอร่อยสถานที่เที่ยวเยอะแยะนะคะแบบว่ามีความรู้สึกอบอุ่น มันขึ้นอยู่กับคนที่จะนำเสนอเพื่อนๆนะคะพอเรานำเสนอในสิ่งที่ดีเห็นไหมพ่อผัวฉันก็อยากไปอีกเราก็เลยได้ได้สิทธิพิเศษโดยการที่พ่อผัวออกค่าเครื่องบินให้ สามสี่รอบแล้วเธอที่พ่อผัวฉันออกค่าเครื่องบินให้เป็นเงินไม่ให้รู้เท่าไหร่นะคะรวมรวมกับค่าตั๋วเครื่องบินผัวด้วยทั้งที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ นั่นแหละค่ะคือคือการที่บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้มาเห็นคนไทยจริงๆเนี่ยไม่ได้มาเข้าใจวิถีชีวิตไม่ได้มาเข้าใจสังคมไทยเนี่ย เธอไม่สามารถที่จะไป judge ใครได้นะจ๊ะ นะแต่ถ้ามาเห็นชีวิตจริงๆเนี่ยคนไทยคนไทยเราเนี่ยมันมัน มันมีอะไรซับซ้อนเยอะคนไทยเป็นคนน่ารักค่ะนะคะพื้นฐานของคนไทยเนี่ย การที่เราดูแลพ่อแม่การที่เรา นะคะเป็นเป็นเป็นความอบอุ่นเป็นสิ่งที่ offer ในบางสิ่งที่ฝรั่งเขาไม่ได้กันเองสำหรับเขานั่นแหละค่ะเพื่อนๆโอเควันนี้ไปแล้วค่ะก็พูดแค่นี้แหละก็แม่งโมโหว่ะอีคนที่มาตัดขโมยยางอะไหล่ผัวกูไปนี่ เดี๋ยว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  ฉันต้องออกล่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นอีพวกทำงานพวกล้างรถอะเพื่อนๆเพราะว่าแต่งชุดด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันโอเควันนี้ไปละพูดเยอะแล้วเธอ มันโมโหนะคะรายการเนี้ย ไปแล้วค่ะ